หยุดก่อน ถ้าสูตรครีมที่คุณกำลังจะผลิตมี สาม ข้อนี้
บอกเลยว่าไม่ผ่าน อย. แน่นอน
หนึ่ง ส่วนผสมต้องห้าม การที่โรงงานผลิตใช้สารที่ถูกยกเลิกหรือประกาศห้ามใช้เครื่องสำอางตามกฎหมายปัจจุบันสารปรอทสารสเตียรอยด์สารที่อย.เพิ่งประกาศห้ามหากสูตรใดมีการใช้สารเหล่านี้จะถูกอย.ตีกลับและไม่สามารถจดแจ้งได้ทันทีสอง
ใน เช่น หรือ ห้าม สอง
ปริมาณสารควบคุมใส่เกินลิมิตกฎหมายกำหนด
ที่
สารบางชนิดที่สามารถใช้ได้แต่มีข้อจำกัดเรื่องปริมาณความเข้มข้นสูงสุด เช่นสารกันเสียหรือสารที่ใช้ป้องกันแสงแดด หากโรงงานไม่ได้ควบคุมการผสมอย่างแม่นยำและใส่เกินปริมาณที่อย.กำหนดทำให้สูตรนั้นไม่ผ่านการพิจารณาด้านความปลอดภัยสาม
จะ สาม
ข้อมูลความปลอดภัยของวัตถุดิบที่คุณนำเข้าไม่ครบถ้วน การที่โรงงานใช้วัตถุดิบนำเข้าแต่ไม่มีเอกสารสำคัญ เช่น ซี โอ เอ หรือ เอส ดี เอส ที่แสดงถึงแหล่งที่มา ความบริสุทธิ์และความปลอดภัยของวัตถุดิบนั้นๆ
หาก
ข้อมูลส่วนนี้ไม่ครบถ้วนหรือไม่เป็นไปตามที่อย.กำหนดโรงงานจะไม่สามารถยื่นสูตรจดแจ้งได้
โรด
ไม่ต้องเสี่ยง
ไม่
เพราะที่วธูธรเรามีทีม Regulatory Affairs อัปเดตกฎหมายใหม่ล่าสุดตลอดเวลาตรวจสอบทุกวัตถุดิบและทุกเปอร์เซ็นต์เพื่อให้แน่ใจว่าสูตรของคุณปลอดภัย
คอย เรา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจดแจ้งผ่านในครั้งแรกให้เรื่องเอกสารมาหยุดธุรกิจของคุณ
อย่า
สร้างแบรนด์อย่างสบายใจ ปรึกษาวธูธรฟรีก่อนเริ่มต้นผลิตวันนี้ได้เลย